หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำคอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งพี่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออ ทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
องค์หญิงทำไมไม่พาข้าเข้าไปนอนในเรือนทองเหมือนคืนก่อนสบายกว่ากันตั้งเยอะ
หากไม่มีเพศภัยอันตรายแล้วก็เข้าไปในเรือนทองไม่ได้เหมือนกัน
ข้าไม่เชื่อไหนลองเอาออกมาดูก่อน ขืนต้องทนนอนในป่าแบบนี้ทั้งคืนหลังสวยๆของข้าได้หักออกไปสองท่อนแน่
เห็นไหมเราบอกแล้วว่าเข้าไม่ได้
ปกติองค์หญิงเข้าเรือนทองยังไงมีคาถาอะไรไหนลองท่องสิ ไอเรือนทองบ้า โอ๊ยทำไมเรือนทองหลังเล็กแค่นี้มันถึงได้หนักขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย นั่นตัวอะไรอ่ะ
ท่านตาท่านยาย
ผู้ใด ไม่ใช่เจ้าของผู้นั้นก็ไม่มีวันจะยกเรือนทองได้หรอก
ถ้ามีฤทธิ์มีเดชนักทำไมไม่ให้ข้าเข้าไปนอนในเรือนทองล่ะอีตาแก่
ถ้าเองไม่ได้รับอนุญาตจากพระธิดาสโนน้อยเองก็ไม่มีวันจะได้เหยียบเรือนทอง <laughs> นางหนูกุลาตัวดำใจดำ
ตัวดำใจดำยังไม่พอไม่หนำซ้ำยังนิสัยเสียขี้เกียจสารพัด
ตาแก่ยายแก่
อุ้ย อุ้ยนี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
อย่าทำแบบฉันสิเจ้าหญิงกุลาแสนสวย
พระจันทร์ใกล้เต็มดวงแล้ว
พระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่ ค่อยพบกันใหม่นะพระธิดาสโนน้อย
จ้าท่านตาท่านยาย
ทำไมยังไม่บรรทมพระเจ้าค่ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว
เรามีเรื่องต้องคิดมากนะหมื่นชานหากถ้าง่วงก็ไปนอนก่อนเถอะ
องค์รัชทายาทยังทรงพระเยาว์นัก ทำไมมีเรื่องคิดมากมายล่ะพระเจ้าค่ะ
เราสงสัยกำลังทางไปสำนักท่านนะพจน์
สงสัยอะไรพระเจ้าค่ะ
สงสัยว่า
อะไรอะไรอะอะไรอะเสียงอะไรใครทำร้ายพระโอรส
อุทัยใจเย็นๆก่อน
มูชัย ถวายอารักขาพระอนุชาอยู่ในนี้
พระเจ้าค่ะ
มูชาไปกับเรา
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ไปไหนพี่หูชัย
ข้างนอกมีเสียงเอะอะโวยวายองค์รัชทายาทเลยเสด็จไปทอดพระเนตรพระเจ้าค่ะ
เราตามเสด็จพี่ไปกันเถอะ
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะเพราะว่าองค์รัชทายาทมีรับสั่งให้รออยู่ที่นี่
เสด็จพี่สั่งพี่หมูชัยไม่ได้สั่งเรานี่
เฮ้ยพระอนุชา พระอนุชา
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
ควันไฟ แย่แล้ว ทุกคนเร่งความเร็วเข้าลูกของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ลูกวิจิตรจินดาลูกพีราบพ่อกำลังไปช่วยแล้ว
หยุดนะเจ้าอสูรร้าย
<laughs> ในที่สุด ข้าก็ได้พบกับเจ้าจริง เวลาแห่งการแก้แค้นของข้าก็มาถึงแล้ว เจ้าสุริยบุตร
สุริยะบุตรเหรอ ทำไมเราคุ้นชื่อนี้จัง
หยุดกระทำชั่วได้แล้วกาลสูร น้ำอมฤตไม่ใช่สิ่งที่อสูรอย่างเจ้าจะครอบครอง
ไม่อสูรอย่างข้าจึงไม่มีสิทธิ์ ในเมื่อยามกวนเกษียณสมุทร ทั้งเทวดาและเหล่าอสูรต่างช่วยกันจนสวรรค์ได้ของวิเศษมามากมายแต่เทวดาอย่างพวกเจ้าก็คดโกง เบียดบังไม่ยอมแบ่งปันให้พวกข้า ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ จันทาเทวี เจ้าร่วมมือกับมันทำร้ายข้าอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้จันทาเทวี
ของวิเศษเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกอสูรจะแตะต้องกาลสูร
ไปซะ ไปจากที่นี่ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะโดนลงทัณฑ์เฉกเช่นเดียวกับท่านลาหูนายของเจ้า
นายของข้าถูกจักพระนารายณ์ตัดขาดเป็นสองท่อน เพราะความช่างฟ้องสอพอของสุริยเทพและจันทาเทพพ่อกับแม่ของพวกเจ้ายังไงล่ะ
หากท่านลาหูไม่รับลอบดื่มน้ำอมฤตเรื่องร้ายแรงคงไม่เกิดขึ้น
จันทาเทวี น้องไม่จำเป็นต้องเสวนากับอสูรผู้ดื้อรั้นเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ
หากอสูรอย่างข้าเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิแล้วพวกเทพที่ตบัดสัตว์ไม่รักษาคำพูด ควรจะเรียกว่าอะไร
ตาท่าน
ตาท่าน
ท่านสุริยเทพท่านจันทรเทพเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ
มีอะไรเหรออรุณ
กาลสูร พยายามจะขโมยน้ำอมฤตขอรับ
กาลสูรช่างบังอาจนะ หยุดนะ อันตัวพี่นี้เฝ้าห่วงคะนึงหา จอมจันทราเทวีวิมล ชัย สิเนหาแต่ตัวเจ้า มิรู้คลาย จิตประวัติมิวางวายหมาย พิรม แต่ตัวเจ้ากลับผูกรักสลักจิต สุริยาทิตเทวบุตรผู้งาม สม พี่นี่แสนราวรวดปวดระทม กาลสูนตรอมตรอม สม สาร
พระอาทิตย์ควรคู่กับพระจันทร์เพียงเท่านั้นเหรอ จันทาเทวี ข้าหลงไหลเจ้านักหนา เหตุใดดวงตาของเจ้าถึงมีไว้ให้สุริยบุตรคู่มั่นคู่หมายของเจ้าเพียงผู้เดียว ทำไม ทำไม จันทาเทวี
น้ำอมฤตตกไปในแดนมนุษย์แล้ว
จันทาเทวีเจ้าทำอะไรลงไป
ตาศูนย์
พี่สุริยบุตร
เจ้ากระสูนช่างบังอาจนะ
คิดจะชิงน้ำอมฤตงั้นเหรอ ทำตัวเยี่ยงพญามารขี้ขโมยเหมือนกับนายของเจ้า
น้ำอมฤตเป็นสิ่งที่พวกข้าควรจะได้รับตามคำสัญญาที่ฝ่ายเทพอย่างพวกท่านให้ไว้ก่อนจะกวนเกษียณสมุทรเหตุไฉนจึงหาว่าข้าเป็นหัวขโมย
เพราะเจ้าพยายามฉกชิงสิ่งของที่ไม่ใช่เป็นของเจ้าและไม่ได้รับอนุญาต
เจ้าจึงเป็นได้เพียงขโมยและสมควรได้รับการลงโทษ
เทพอย่างพวกเจ้าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้ผู้อื่น น่าชังยิ่งนัก
มารผู้ดื้อรั้นอย่างเจ้าสมควรแล้วที่จะถูกลงโทษ
ข้าสุริยเทพ ขอสาปเจ้ากาลสูร จงจำศีลสำนึกบาปใต้มหาสมุทรอย่าได้ผุดได้เกิด
ข้าจะไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าทั้งหมด
จันทาเทวีรู้ความผิดของเจ้าใช่หรือไม่
ลูกรู้ดีท่านแม่ลูกทำผิดมหันต์ทำน้ำอมฤตหล่นลงไปที่แดนมนุษย์ และน้ำอมฤตอาจจะทำให้แดนมนุษย์วุ่นวายได้
อย่าห่วงเลยจันทาเทวี เหล่าเทพดื่มน้ำอมฤตเพื่อความเป็นอมตะไม่มีวันตาย แต่น้ำอมฤตในแดนมนุษย์เป็นได้เพียงยาวิเศษที่ชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นได้เท่านั้น
ถึงอย่างนั้นลูกก็ควรจะรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป ท่านแม่ ลูกขอลงไปที่แดนมนุษย์เพื่ออัญเชิญน้ำอมฤตกลับขึ้นมาสู่สวรรค์ก่อนที่มนุษย์จะล่วงรู้และขโมยน้ำอมฤตไปใช้ในทางมิชอบ
ไม่นะน้องจันทราเทวี ท่านพ่อสุริยเทพ ได้โปรดส่งลูกลงไปในแดนมนุษย์แทนน้องจันทราเทวีด้วยเถิด
ไม่ได้หรอกสุริยบุตร
ทำไมล่ะท่านพ่อ
เพราะจันทราเทวี เป็นผู้ส่งน้ำอมฤตลงไปแดนมนุษย์ ฉะนั้นจันทราเทวี เป็นผู้เดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เชิญน้ำอมฤตกลับสู่สวรรค์
เรายินดีทำหน้าที่นั้นท่านสุริยเทพ
น้องจันทราเทวี
มิใช่เพียงจันทาเทวีธิดาแห่งเราเท่านั้นที่มีหน้าที่ที่ต้องกระทำ แม้แต่เจ้าสุริยบุตรเจ้าก็มีหน้าที่ที่ต้องทำเช่นกัน
เราจะได้ลงไปในแดนมนุษย์พร้อมกับน้องจันทราเทวี น้องดีใจไหม
วันที่เราหวาดกลัวมาถึงแล้ว จันทาเทพสหายรัก
ทุกสรรพสิ่งในสามโลกไม่มีใครหนีกรรมพ้น สุริยบุตรสร้างกรรมเกี่ยวพันกับการสูร ก็ต้องยุติกรรมนั้นด้วยตัวเอง
สุริยบุตร เจ้าจงจุติในแดนมนุษย์ เพื่อปกป้องมนุษย์จากอสูรร้าย ด้วยคุณธรรมและความดีของเจ้า
ลูกน้อมรับบัญชา
จันทาเทวี เจ้าจงจุติไปยังแดนมนุษย์และอัญเชิญน้ำอมฤตกลับคืนสู่สวงสวรรค์
เดี๋ยวก่อน จันทรเทพสหายรัก ลูกของเรากำลังจะไปจุติ ไปเป็นมนุษย์ ฉะนั้นมนุษย์ไม่สามารถที่จะสู้อสูรได้ด้วยสองมือเปล่าและมนุษย์ไม่สามารถตามหาของศักดิ์สิทธิ์ได้ ด้วยสองขาที่ไร้พลัง เจ้าเข้าใจเราหรือไม่สหายรัก
แก้วจันทการ วิมานทอง
แม่ช่วยลูกได้เท่านี้จันทาเทวี วิมานทองของลูกเกิดจากบุญบารมีที่ลูกสะสมมาหลายแสนอสงไขย จงหมั่นทำความดีเหมือนที่ลูกทำมา แล้วความดีจะช่วยลูกเอาชนะอุปสรรคและความชั่วร้ายทั้งปวง
สุริยบุตร จำคำพ่อไว้ให้มั่น คุณธรรมและความดีในตัวเจ้า จะช่วยให้เจ้าปราบอสูรร้ายได้
การศูนย์
ข้าทำให้เจ้าระลึกถึงอดีตชาติที่เจ้าเคยทำลายข้า หวังว่าเจ้าคงจำข้าได้แล้วนะ เจ้าสุริยบุตร
องค์รัชทายาทระวังด้วยค่ะ ไอ้ศูนย์ เฮ้ย
หมู่ชัน
พระเจ้าค่ะ
องค์ราชทายาทรีบหนีไปพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะโอ้ยหยุดก่อนพระเจ้าค่ะโอ้ย
หมู่ชัยไปช่วยเสด็จพี่เราก่อน
หมื่นชานรีบพาองค์ราชทายาทหนีไป
ไม่เราไม่ไป พิราบ เจ้าอสูรเราอยู่นี่ ตามมาสิอสูร เสด็จพี่รอหมอฉันด้วย
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะพระอนุชา
เราจะไปช่วยเสด็จพี่
ไม่ได้พระอนุชามันอันตรายพระเจ้าค่ะ
ตามมาเจ้าอสูรร้าย เจ้าอสูรร้ายตามมา
เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอม